กินไอติมผลไม้กับบุญไหมครับ
อ้ำ
อ่ามากินเล
อุ้ยแมงพบเลย
ย เหมือนฟอกเลยเหรอลูกอ่ะ
ไอติมแมงพบ
อ่าไอติมผลไม้มีกล้วย มีมะม่วงสุก มีแตงโม อ่ะเดี๋ยวจะได้จิ้มใหม่ลูก โอ้บุญเก่งเลย กินไอติมผลไม้เนาะ อ่า
ดูตุด
อ่ามีโยเกิร์ตด้วย โอ้โห แม่หั่นให้อีกนะ กินหมดแล้วแม่หั่นให้อีกเนาะ อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อ่ะ มาไหมลูก อ่า จิ้มอีกสิ จิ้มอีกสิ เอาอะไร เอามะม่วง อ่ะ กล้วย อ่า ได้ไหมลูก ได้ไหมคะ
ตา
เนี่ย เนี่ย
อ่า
โอ้โห น่ากินจังเลยไหนโชว์โชว์โชว์ โอ้โห ไอติมผลไม้บุญน่ากินจังเลย น่ากินจังเลย ไหนล่ะ
ไอเดินอ่ะ
ครับ